สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่งตื่น <laughs> ยังอยู่บนที่นอนอยู่เลยแล้วก็หนาวหนาวด้วยนะคะ เพิ่งตื่นนะคะ ก็ไปพีชีพมาแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปส่งของนะคะ สวัสดีค่ะ
อะไร
<laughs> ไปได้ลูกค้าทุกคนจะเมาส์หมอยเมาส์หมอยนะคะ ได้ลูกค้ามาจาก TikTok นะคะ ซึ่งเมื่อเช้าพี่ฝนได้ บอกเทคนิคนะว่าเราไปแอลลูกค้าใน TikTok ยังไงแล้วเราถึงจะได้ลูกค้านะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ เราก็จะไปแอลลูกค้ามาแล้วเราก็ได้ลูกค้ามา3คน คนที่1โอนเงินมาแล้วเดี๋ยวปุ้ยจะออกไปส่งของ คนที่2กำลังเจรจา คนที่3กำลังเจรจานะคะ สวยจังเจ๊ ใช่ทุกคน ขอบคุณมากนะคะ เราจะไม่ยอมแก่ ทุกคนทุกคนตัวเองเราจะบอกว่าการที่เรามีโปรตีนดีๆอ่ะขายของขายของจริงๆนะ ถ้าปุ้ยไม่ได้โปรตีนตัวนี้นะ ปุ้ยจะไม่ดูสวยขึ้น จริงๆจริงๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าการที่เราไม่ได้มี อาหารเสริมเข้าไป ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออ่ะ เราจะไม่เข้าใจทุกคนถ้าไม่กินอาหารเสริมของปุ้ยนะ ให้งด ไอ้นี่ งดหวานมันเนยทอดนะคะ นมสัตว์ ผลไม้สุกนะคะ ถ้าลดได้เนี่ย ความอ่อนไหวแล้วก็ ถ้าได้ร่วมกับการออกกำลังกายด้วยนะ จะทำให้กล้ามเนื้อกระชับและทำให้เราอะดูเด็กขึ้น จริงๆ ปุ้ย 38 แล้ว 38 แล้วนะคะ แต่เราจะไม่ยอมแก่ ปุ้ยก็เลยต้องหาตัวช่วยให้ตัวเองอะดูดี ดูเด็กขึ้นนะคะ เพื่ออะไรหนึ่งมัดใจสามีนะคะ เราต้องดูสวยตลอดเวลาเพื่อที่จะสามีเราไม่ให้สามีเราไปมองคนอื่นนะคะ เพื่อที่จะ ถ้าเขาจะไปมองคนอื่นก็จะแบบว่าเฮ้ยเราก็สวยอยู่แล้วอะเราสวยแล้วอะถ้าเขาจะไปมองคนอื่นก็ตามใจเขา แต่ว่า ปุ้ยโชคดีหน่อยที่ สามารถที่จะใช้สรีระร่างกายมัดใจสามีได้นะคะ จริงๆถึงจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะ เราก็ต้องดูแลรูปร่าง เหมือนเราอะเราชอบมองคนที่โดยองค์ประกอบโดยรวมแล้วดูดีไหมเหมือนกันนะคะ เราต้องเป็นคนที่ ดูโดยรวมและองค์ประกอบแล้วแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราออกนอกบ้านจริงไหม ในบ้านก็แล้วแต่นะคะ บางทีปุ้ยก็แต่งตัวนะ แต่งตัวทำผมแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่ออะไร เพื่อแบบไม่ให้ลูกและสามีแล้วก็แบบคนที่แบบว่ามาหาเราที่บ้านเราโอ๊ยอยู่บ้านแล้วแต่งตัวงี้เหรออะไรเงี้ยนะ จริงๆทุกคน เพราะฉะนั้นปุ้ยอาจจะมีตัวช่วยดีๆนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาชม <laughs> <laughs> ขอบคุณนะ เราจะต้องเป็นสาว 2,000 ปีนะคะ จะต้องพยายามหาตัวช่วยให้ตัวเองอะดูเด็กลง ดูเด็กลงและแข็งแรงขึ้น ไม่ใช่ดูเด็กด้วยที่การไปทำศัลยกรรมนะ ดูเด็กด้วยการดูแลรูปร่างร่างกาย ใช้อาหารเสริมให้เป็น แล้วก็ออกกำลังกายนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้จะเริ่มการออกกำลังกายเริ่มนับหนึ่งเลย จะขยันเลย ขี้เกียจมา1 ปีแล้วนะคะ ไปแอลลูกค้าใน TikTok มา แล้วก็ได้ แล้วลูกค้าบอกว่าอยากมีกล้ามเนื้อมาก อยากเด็กมาก ลูกค้าสวยมาก ลูกค้าใน TikTok สวยมาก อายุ 53 แบบหุ่นดีมากทุกคน เขาพูดน่ารักมากเลย เขาบอกว่าไม่อยากแก่เลยอยากเด็ก เราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ถ้าไม่อยากแก่เถอะทานตัวนี้ ทานตัวนี้ ทานตัวนี้ เอาตัวนี้ไปทานก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไปนี่ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของมวลกล้ามเนื้อ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของผิวเด็กเด้งอย่างที่ปุ้ยเป็นนะ จริงๆ ชอบไหมเวลาแบบว่าออกไปไหนแล้วแบบเฮ้ย เวลาเราไปเจอเพื่อนเก่าๆอ่ะ เฮ้ยไปทำอะไรมาไม่แก่เลยทำไมดูสวยขึ้นอะไรเงี้ย ชอบไหม ชอบคำนี้ไหม เนี่ยยังไม่ได้กลับเมืองกาญเลยนะ ผมยุ่ง ผมเด ผมหนา ผมหนา ผมหนาด้วยสิ่งนี้ ผมหนาด้วยสิ่งนี้นะจ๊ะ ผมหนา คือทุกคนถ้าใครไม่อยากกินเยอะ ใครไม่ชอบการกินเยอะเลย ไม่ชอบกินเยอะๆ ชอบแบบว่ากินน้อยๆ กินน้อยๆ คือตัวนี้ ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะ แต่ถ้ากินเยอะกินแบบปุ้ยเลย ปุ้ยจะกินเยอะ <laughs> ถ้าใครอยากกินเยอะกินแบบปุ้ย อันนี้กินแบบปุ้ยนะ อันนี้คือกินเยอะนะ เดี๋ยวน้ำหยด น้ำหยด หาน้ำหยดก่อน ใครอยากกินเยอะมากินแบบเดี๋ยวหาน้ำหยดก่อน นี่ อันนี้คือแบบกินเยอะแบบปุ้ยเลย กินเยอะแบบปุ้ยเลยนะ แต่ถ้าใครอยากกินน้อย ตัวนี้นะ ตัวนี้ ง่ายมาก แกะเปลือก แกะซอง <laughs> ไม่ต้องแกะเปลือก แกะซอง แกะซองทุกคน แกะซอง แกะซอง ปึ๊บ ใส่ปาก ดื่มน้ำตาม ปึ๊บ แค่นี้ สวยแล้ว แต่ปุ้ยกินเยอะ ปุ้ยกินเยอะนะคะ ปุ้ยกินเยอะเพราะปุ้ยชอบ ปุ้ยชอบที่จะดูแลตัวเองนะคะ แต่ปุ้ยจะขี้เกียจในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ย มันคือข้อเสียของปุ้ยนะคะ คือขี้เกียจออกกำลังกายเนี่ยคือข้อเสียของปุ้ย เพราะฉะนั้นไม่ได้ละ วันนี้ต้องขยันนะ ขี้เกียจออกกำลังกายมาทำมั่งไม่ทำมั่งอ่ะ เนี่ย 2 เดือนมาแล้วที่ปุ้ยไม่ได้ออกกำลังกายเลย ขี้เกียจนะคะ อย่าหาทำแบบปุ้ยนะ แล้วมันจะขี้เกียจช่วงไหนรู้ไหม ช่วงที่เราเป็นประจำเดือน แล้วเนี่ยก็ใกล้จะเป็นประจำเดือนแล้ว ก็จะเริ่มขี้เกียจแล้วนะคะ ทีนี้ กินไปแล้วกินไปแล้วกินตัวนั้นไปแล้วเนาะกินตัวนั้นไปแล้ว ทำไมถึงอยากให้ตัวเองดูดีดูเด็กดูเด้งเพราะว่า เราอายุ38แล้วนะคะถ้าเราใช้โปรตีนให้เป็นเราใช้โปรตีนให้เป็นนะอาหารเสริมให้เป็นเราจะใช้ชีวิตที่ แข็งแรงกว่าคนอื่นจะไม่โทรมจะไม่พังง่ายร่างกายเราจะไม่พังง่ายกว่าคนอื่นในวัยเดียวกันนะคะ จะช่วยในเรื่องของเราจะไม่ปวดกระดูก จะไม่แบบเป็น ไมเกรนปวดหัวเนี่ยเราจะไม่ค่อยเป็นนะคะแต่ถ้าเราจะเป็นก็คือเราบางคนเป็นโรคบ้านหมุนเนาะแล้วก็ใครที่ เป็นโรคภูมิแพ้ อาจจะปุ้ยโชคดีหน่อยที่ปุ้ยไม่เป็นโรคภูมิแพ้ไม่เป็นทาลัสซีเมียปุ้ยจะเป็นแค่ ต้อ อะไรนะต้อลมก้อนเนื้อที่ต้อลมปุ้ยเป็นไมเกรนนะคะแล้วก็ปวดท้องประจำเดือนแค่นั้นเอง ปุ้ยเป็นแค่นี้แต่ว่าตอนนี้หายแล้วหุยแม่ปุ้ยเป็นเยอะมาก สุดยอดนะคะรีบพูดก่อนพี่กี่โมงแล้วรีบพูดเพราะว่าเดี๋ยวปุ้ยอะตัดยอดบ่าย 3:30นะแล้วปุ้ยจะไปส่งของลูกค้าพี่กี่โมงแล้ว
บ่าย 39
บ่าย 39โอเคยังพูดได้หน่อยหนึ่งนะคะต้องรีบพูดแล้วก็เดี๋ยว 3:30ปุ้ยจะออกจากบ้านเพราะปุ้ยจะไปส่งของที่อู่ทองเพิ่ง จะใช้ระยะเวลาในการขับรถ15นาทีเนาะก็จะถึง นู่นอะ 3:45จะถึงอู่ทองประมาณ 3:45นะคะก็ไปเขียนไปส่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางนู้นนะเขาจะตัดยอดประมาณ 4:30ทางเบสเขาจะตัดประมาณ 4:30อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครไปส่งหลัง 4 โมงเขาปิด 4:30แต่ถ้าใครไปส่งหลัง 4 โมงอ่ะก็จะตัดยอดว่าเหมือนเราไปส่งเขาพรุ่งนี้ก็จะถึงลูกค้าอีกวันหนึ่งถ้าเราไปส่งก่อน 4 โมงเนาะก็จะถึงลูกค้าพรุ่งนี้นะคะเราอยากซื้อใจลูกค้าด้วยการส่งไวๆ <laughs> ทีนี้ทุกคนเนี่ยเราอยากมีแบบถ้าเราอยากมีแบบเด็กเด้งดึงอ่ะ เราอยากมีเด็กเด้งดึงนะ เดี๋ยว เราอยากมีผิวเด็กผิวเด้งผิวดึงนะถ้าเรามีผิวใสด้วยนะจริงๆโปรตีนตัวเนี้ยคือซองเนี้ยมันให้ครบจบในซองเดียวเลยทุกคนก็คือแบบไม่ว่าจะเป็นผิวสวยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถภาพทางเพศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ ที่ปรับอารมณ์ได้ง่ายขึ้น ปรับอารมณ์ได้ง่ายขึ้นคืออะไรรู้ไหมคือ แม่ปุ้ย นะคะแม่ปุ้ยเป็นโรคซึมเศร้านะคะเป็นมาประมาณ20ปุ้ยแต่งงานประมาณ11ปีแล้วแม่เป็นเกือบ20ปีแม่เป็นโรคซึมเศร้าเกือบ20ปีนะคะซึมเศร้าขนาดไหนซึมเศร้าขนาด ขั้นรุนแรงที่มีคนชวนไปฆ่าตัวตายแม่จะได้ยินเสียงที่หูนะคะว่า เกิดมาทำไม เกิดมาทำไม ไม่เห็นมีอะไรดีเลยอยากตายอยากตายเลยเกิดมาเนี่ยไม่เห็นจะมีแบบ อันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ดีไม่เห็นความสำคัญของความเป็นคนว่าเกิดมาแล้วเนี่ยมันได้อะไรมันมีอะไรให้เขามีความสุขบ้างเนี่ยคือถ้าอยู่คนเดียวไม่ได้แม่ปุ้ยอยู่คนเดียวไม่ได้จะต้องคือปุ้ยแต่งงานมาอยู่สุพรรณเนาะต้องคอยโทรถามแม่โทรคุยเป็นเพื่อนไม่ให้แม่อยู่คนเดียวจนกว่าพ่อจะกลับจากทำงานเนี่ยถึงจะแบบว่า ไม่คือแบบให้เขาอยู่ด้วยกันได้แต่ว่าแม่ปุ้ยโชคดีหน่อยที่เขาไม่พยายามฆ่าตัวเองด้วยการกินยาฆ่าตัวตายไม่พยายามที่จะเอามีดปาดคอหรือวิ่งให้รถชนหรืออะไรคือทำให้ตายแต่ว่าแม่คิดอย่างเดียวว่าแม่ต้องไปโดดน้ำตายแล้วจากที่บ้านน่ะบ้านที่แม่อยู่กับท่าน้ำอ่ะมันอยู่ไกลกันแม่เขาก็เลยไม่มีความสามารถที่จะไปฆ่าตัวตายโดยการโดดน้ำแม่แล้วทำไมรู้ไหมทุกคนจนแม่ได้โปรตีนดีๆที่ปุ้ยส่งไปให้กินน่ะ แม่หายแล้ว ภูมิใจมากแม่หายจากโรคซึมเศร้าภูมิใจมากๆนะคะโอ้ยเตะแม่ทำไมเนี่ย
ขอโทษครับ
สวัสดีค่ะน้องยุ้ยสวัสดีค่ะน้องยุ้ยเป็นยังไงบ้างอาการบวมดีขึ้นบ้างไหมที่ว่าเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองนะดีขึ้นบ้างไหมคะ
นอนดีกว่า
ไม่อยากให้น้องยุ้ยขาดโปรตีนไม่อยากให้น้องยุ้ยขาดเรื่องอาหารเสริมดีๆเพราะว่าเขาจะไปช่วยในเรื่อง การ อะไรนะซ่อมแซมร่างกายให้ดีขึ้นตามลำดับอะคือแบบมันเป็นอาหารที่ว่า กินได้ตลอดชีวิตนะคะไม่มีผลข้างเคียงนะคะสามารถทานคู่ได้กับยาแผนปัจจุบันที่เราใช้รักษาแบบว่าโรคประจำตัวได้นะคะเป็นโปรตีนพืชที่เข้าไปซ่อมแซมให้ร่างกายเราอะมีสุขภาพแข็งแรงที่ดีขึ้นในทุกๆวัน เพราะว่าถ้าบางคนนะถ้าอาการแบบว่าข้างในเราต้องซ่อมแซมเยอะดีขึ้นดีใจด้วยเนาะอะไรก็ไม่แบบว่าดีใจเท่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะมันไม่สุขใจเท่าแบบฉันแข็งแรงอะฉันไม่เป็นโรคอะไรหรือว่าฉันเป็นโรคอันนี้แล้วฉัน เจอสิ่งที่ตามหาแล้วมันดีขึ้นแล้วอะจริงๆมันแบบ การที่เราไม่เจ็บไข้ได้ป่วยมันทำอะไรมันก็สะดวกอะมันไม่หงุดหงิดขนาดเป็นหวัดก่อนที่จะมาเจอโปรตีนอะเป็นหวัดง่ายมากเป็นไข้ง่ายมากแล้วเป็นไข้วันหนึ่งอะเนี่ยในหัวมันแบบ อยากลุกไปซักผ้าจังเลยอยากลุกไปรีดผ้าจังเลยไม่อยากให้มันดอง 2-3 วัน เนี่ยมันเป็นความกังวลของคนเป็นไข้ของปุ้ยอะแต่คนอื่นเป็นหรือเปล่าไม่รู้แต่ปุ้ยเป็นเนาะด้วยความสัญชาตญาณความเป็นแม่ ลูกเราจะซื้อกับข้าวอะไรให้ลูกกินทั้งที่ตัวเองป่วยนะเป็นไข้ลุกไม่ขึ้นตัวร้อนจี๋เลยแต่ตอนนี้โชคดีมากๆที่ ไม่ค่อยเป็นหวัด ถ้าจะเป็นหวัดคืออะไรรู้ไหมทำงานในห้องแอร์แล้วแอร์มันตกหัวแล้วหนาวมากๆ แล้วก็เดินออกไปจากห้องทำงานแล้วเดินแบบตากแดดไม่มีผ้าไม่มีอะไรคลุมหัวเนี่ย คือมันออกจากห้องแอร์แล้วก็ไปตากแดด อันนี้ร่างกายปรับไม่ทัน เนี่ยเป็นหวัดตอนนี้นะตอนนี้ถ้าจะเป็นหวัดก็คืออาการแบบนี้ แต่ถ้าอยู่ดีๆให้มันนอนน้อยนอนดึกตื่นเช้าแล้วเป็นหวัดไม่เป็นแล้ว ตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะคะ คือได้อาหารเสริมดีมากๆที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะคะ ก็กินมา1ปีแล้วนะ กินมา1ปีแล้วไมเกรนหาย ไมเกรนหายตาไอ้ก้อนเนื้อที่ตาเป็นต้อลมก้อนเนื้อที่ตายุบลงนะคะ เป็นสองข้าง ไปหาหมอมาแล้วหมอบอกว่า ไปหาหมอหมอบอกว่ากินได้แค่ยาไม่ให้มันขยาย มันไม่มีทางรักษาหายเลย ไม่ให้กินแค่ป้องกันไม่ให้ขยายเข้าไปในลูกตาดำแต่ว่าก้อนเนื้อของปุ้ยมันจะติดลูกตาดำเลยสองข้าง ถ้ามันขยายนะ ขยายนิดเดียวเท่านั้น เข้าไปในลูกตาดำปุ้ยก็จะกลายเป็นคนตาบอดสองข้างนะคะ แล้วปุ้ยโชคดีมากๆที่ปุ้ยมาได้ ตัวนี้ก้อนเนื้อปุ้ยยุบลงนะคะ ถ้าทานคู่กันกับ หาน้ำหยดอะ <laughs> กินแล้วก็เก็บมา เนี่ย ตัวนี้จะไปขยาย หลอดเลือด ขยายเส้นเลือดนะคะทำให้การหมุนเวียนของเลือดอะดีขึ้น เห็นไหมอะเห็นเปล่าไม่รู้เนาะมันเป็นกล้อง เห็นก้อนเนื้อปุ้ยไหม <laughs> ทำตาเหใส่
อะไรอะ
เมาส์มอยเมาส์มายเมาส์มอย
โอ้ไม่
เมาส์มายนะคะ ทุกคนปุ้ยโชคดีมากที่พี่ฝนน่ะ เป็นแม่ทีมปุ้ย ปุ้ยเป็นลูกพี่ฝนนะ พี่ฝนเป็นแม่ทีมที่ไม่เคยกักอะไรเลย ไปได้ลูกค้ามาจากไหนก็จะบอกวิธีการได้ลูกค้าแล้วมาบอกปุ้ยเมื่อเช้า ปุ้ยก็เข้าไปทำเลยที่แอป TikTok สรุปแล้วได้ลูกค้ามาจ้ะเนี่ยจะไปส่งของที่ลูกค้าที่แบบแอป TikTok นะ ชอบมากขอบคุณมากจริงๆนะคะ ใครอยากมีรายได้เสริมแบบปุ้ยนะ ซึ่งทำงานทางเดียวอะสมัยนี้เนาะโควิดเนาะมันรายได้น้อย แล้วก็เราต้องกินใช้ทุกวัน เราต้องหาเงินเข้ามาหลายๆทางเนาะนะคะ ซึ่งออนไลน์เป็นอะไรที่ทางรอดมากๆ เหมือนเราอะอย่างปุ้ยอะยังไม่อยากออกไปไหนเลยนะปุ้ยยังสั่งกับข้าวให้เขามาส่งที่บ้านเลยเนี่ยก็เหมือนกันนะคะ งานออนไลน์นะคะ แล้วอาหารแล้วของเราอะมันเป็นอาหารที่มันเป็นสิ่งที่แบบเป็นอาหารเสริมที่ดูแลสุขภาพทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบว่าต้องใช้ตลอดเวลานะคะ จริงๆไม่เป็นไรนะ ถ้าขายไม่เป็นไม่เป็นไร เรามีน้องตองคอยให้คอนเทนต์ เรามีพี่ฝนคอยให้ภาคปฏิบัติว่าต้องทำยังไง จริงๆ ปุ้ยสายมู <laughs> ปุ้ยสายมู ปุ้ยเขียนทุกวันเลยว่าขอให้ได้ลูกค้าจากแอป TikTok แล้วเขียนอย่างเดียวไม่ได้นะทุกคน ต้องเขียนแล้วก็สวดมนต์ แล้วก็เล่นของ แล้วก็ต้องปฏิบัติตามที่แม่ทีมพูด มันถึงจะได้ลูกค้า แต่ถ้าเขียนอย่างเดียวแล้วไม่ปฏิบัติตาม ไม่โพสต์ ไม่ขาย ไม่จิก ไม่ลงไปเอาตัวไปแลกอะไรอย่างเงี้ย เอาตัวไปแลกไงวะ เอาตัวไปเล่น เอาตัวไปแบบว่าจริงจังกับสินค้า คุณก็ไม่ได้ลูกค้านะ นะคะ เอาอยากชอบทางไหน ชอบแบบน้องตอง น้องตองจะเป็นสายแบบว่า ข้อมูลแน่นเอียด อย่างพี่ฝน พี่ฝนจะสายแนะนำ ปฏิบัติยังไง ปุ๊บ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  อย่างปุ้ย ปุ้ยสายมู ปุ้ยชอบเล่นของ <laughs> เล่นของคืออะไร นั่งกรรมฐาน สวดมนต์ เขียน คือตามพี่ฝน พี่ฝนนานๆจะออกมาบอกเคล็ดลับแบบนี้ทีนะ แต่ปุ้ยออกบ่อย ปุ้ยบอกบ่อยเลยว่าเป็นยังไง เมาส์มอยเสร็จแล้วปุ้ยป้องไป ปุ้ยป้อง <laughs> ปุ้ยต้องไปไอ้นี่แล้วนะทุกคน ไปส่งของก่อนนะ ลูกค้าชิมลางก่อน ลูกค้าชิมลางด้วย 590 บาทนะคะ ซึ่งไม่เคยทานโปรตีนเลย ลูกค้าไม่เคยทานโปรตีนเลย ก็เอาตัวเนี้ยไปปูพื้นฐาน ไปปูพื้นฐานในการที่ให้ตัวเองมีร่างกาย มีโปรตีนเข้าไปในร่างกายก่อน ไปสร้างกล้ามเนื้อนะคะ 590 บาท ส่งฟรีนะคะ น้องยุ้ยเอาไหม พี่กำลังจะผ่านบ้านน้องยุ้ยเอาไหมคะ ถ้าจะเอาอะไรทักมานะ พี่มีของอยู่ในรถตลอดเลย กาแฟ โปรตีน โกซีนะคะ พัดนะคะ พี่ก๊อต พี่ก๊อต พี่ก๊อตก็มี พี่ก๊อตก็มี 590 บาท แต่ไม่ได้ส่งฟรีนะ ค่าส่ง 50 บาท แต่ว่าเป็นโปรตีนตัวเดิม แต่ว่ามันอยู่ในรถปุ้ยไม่ได้เอาลงมา เป็นตัวเดียวกัน สวัสดีค่ะ <laughs> ทิ้งมันไปผู้ชายอ่ะ ผู้ชายห่วยๆอ่ะ ทิ้งมันไป <laughs> หาผัวใหม่ จบ จริงๆ ชอบมาก ชอบความคิดของโอปอมากๆนะคะ เวลาเจอโอปอพูดถึงแฟนเก่าก่อนที่จะมาแต่งงานกับหมอโอ๊กนะ นึกถึงน้องฝันเลย โอปอบอกว่า คือถ้าผู้ชายคนนั้นเขาทำให้เขารู้สึกว่า <laughs> เขียน เนี่ย พี่ปุ้ยเขียนว่าขอให้ได้ลูกค้าจากแอป TikTok พี่ปุ้ยก็ได้ ตอนนี้ที่ยังไม่ได้นะ ตอนนี้ที่ยังไม่ได้นะ คือตัวแทนต่างประเทศ ปุ้ยได้ลูกค้าจากแอป TikTok แล้ว ปุ้ยได้ลูกค้าจาก YouTube แล้ว ปุ้ยได้ลูกค้าจากในเพจแล้ว นะ ตอนนี้ที่ปุ้ยเขียนมาเนี่ย ที่ยังไม่ได้เลยคืออะไรรู้ไหม คืออย่างพี่ปุ้ยเขียนว่าขอให้น้องฝันมีลูก คืออยากมีหลาน น้องฝันก็คลอดหลานให้พี่ปุ้ยแล้ว พี่ปุ้ยได้แล้ว พี่ปุ้ยได้หลานแล้ว นะคะ ทีเนี้ย เหลือลูกค้าต่างประเทศ เหลือลูกค้าตัวแทนต่างประเทศอยากได้มากๆ เขียนอยู่ทุกวัน <laughs> เมื่อไหร่จะได้ไม่รู้ อยากได้มาก อยากได้ตัวแทนต่างประเทศมากเลยนะคะ สายมูแบบว่า เฮ้ย เราเขียนตั้งแต่ ปุ้ยเพิ่งเริ่มเขียนได้1เดือนนะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะคือครบ1เดือนเนาะ ดูซิว่าปุ้ยจะได้เดือนที่2ไหม เดือนหน้าปุ้ยจะได้ตัวแทนต่างประเทศไหม เขียนมา1เดือนเลยทุกคน เราอยากได้ลูกค้าต่างประเทศมากเลยอะ มันคงเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยเนาะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปส่งของไม่ทันนะ ตัดยอดที่ 3:30 นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ